กราบสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องกรุ๊ปกุ๊กเนี่ยบอกโบนะครับพบกับผมเชยเคยครับ Martrakan Channel นะครับวันนี้พาพี่น้องมาเมือง อาต้นเขานะครับ ผมนะที่ได้หว่านไปแล้วนะครับหนึ่งเดือนนะครับ ผม ไปแล้วครับสิพาไปเมืองครับว่ามันเป็นจังไงนะครับพี่น้องไปกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับสวยเลยครับพี่น้องครับ อันนี้ปลูกข้าวอินทรีย์นะครับ ผม ไม่มีสารเคมีนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับนี่ ก็สวยอยู่นะครับ พี่น้องครับนี่ ครับพี่น้องครับพี่ก็งามครับพี่น้อง แต่มีหมองได้ที่มัน อ่า มันบ่เกิดเนาะครับพี่น้องเนาะคที่สามเนาะครับเนาะ เดี๋ยวที่สามนะครับ พี่น้องครับนี่ อืมนี่ครับพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้อง ก็งามอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าบ่มีน้ำครับผม ครับมื้อนี้พามาเมืองหน้ากสิกราบลาไปสนิทครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม จุกระครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับผม